พามาชมปลาม้าสดๆครับปลาม้าสดๆครับ เป็นแพปลาที่บ้านนะครับ อำเภอด่านช้างนะครับเขื่อนกระเสียวนะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ เป็นปลาม้านะครับ จะมีหลายไซส์นะครับ ช่วงนี้จะมีหลายไซส์นะครับนะครับ เป็นไซส์ปลาม้านะครับ นี่ครับ เป็นปลาม้านะครับ ใครที่ไม่เคยกินนะครับ อยากทานปลาสดๆนะครับ เข้ามา ที่บ้านได้เลยนะครับ แพปลานะครับ แพปลาเขื่อนกระเสียวนะครับอำเภอด่านช้างนะจังหวัดสุพรรณครับ เป็นปลานะปลาเขื่อนนะครับ นี่เป็นปลากายนะครับ เป็นปลากายนะ อันนี้ ครึ่งตู้กว่าประมาณ200กิโลครับ ปลากายนะ ใครต้องการปลากายนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ปลากายเต็มตู้เลยนะปลากายนะครับ เป็นปลากายเขื่อนนะครับ ไม่ใช่ปลากายเลี้ยงนะครับ ไซส์2โล3โล4โล5โลมีนะครับ นี่เป็นวิธีทำปลาม้านะครับ เราจะขอดเกล็ดกันครับ นี่คือการแล่ปลานะครับ แล่ปลาตะเพียนนะ ถ้าใครจะกินทอดนะครับ ต้องแล่แบบนี้นะครับ มันจะไม่มีก้างนะครับ นี่ครับปลาตะเพียนก้างมันเยอะนะครับ แต่ถ้าแล่อย่างเงี้ยจะไม่มีก้างนะครับ นี่ครับ เอาไปทอดกันครับ นี่คือปลาตะเพียนนะครับ ใครสนใจปลาสดนะครับ มาที่แพปลาที่บ้านได้นะครับเขื่อนกระเสียวครับอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยครับ ไว้ลงคลิปวิดีโอดีๆให้รับชมนะครับ สวัสดีครับ